สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับการทำรัฐประหารที่ประเทศอียิปต์โดยการที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้นได้มีการโค่นล้มอำนาจของประธานาธิบดีเมอร์ซี่ซึ่งเป็นประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับโดยเหตุผลว่าไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองได้และมีการแต่งตั้งให้ประธานศาลสูงสุดนะครับขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีชั่วคราวนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งหรือว่าแก้ปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในอียิปต์ได้นะครับเพราะว่ามวลชนหรือว่าประชาชนที่ให้การสนับสนุนอดีตประธานาธิบดีเมอร์ซี่นั้นก็ยังคงมีอยู่มากมายนะครับและมีการปะทะกับทางกองทัพหรือว่าทางทหารของรัฐบาลชั่วคราวด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้นั้นจากการรายงานข่าวล่าสุดก็มีผู้เสียชีวิตไม่น้อยกว่า50คนและบาดเจ็บมากกว่า400คนนะครับการทำรัฐประหารในอียิปต์นั้นก็มีการพูดถึงและมีเป็นประเด็นให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่นักวิเคราะห์ทางการเมืองทั้งในและต่างประเทศอย่างกว้างขวางนะครับว่าเป็นการทำรัฐประหารเพื่อนำไปสู่การเมืองหรือว่าการปกครองที่เป็นเผด็จการหรือว่าเป็นการทำรัฐประหารเพื่อที่จะสร้างประชาธิปไตยตามความต้องการของประชาชนหรือไม่นะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบด้วยนะครับว่าการทำรัฐประหารในประเทศอียิปต์นั้นมีความละม้ายคล้ายคลึงกับการทำรัฐประหารครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในประเทศไทย 19 กันยายน 49 ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับนั่นก็หมายความว่าความวุ่นวายทางการเมืองในอียิปต์นั้นนับจากนี้ไปก็จะเกิดเหตุการณ์ทั้งในเรื่องของความวุ่นวายในแง่ของการนองเลือดหรือเกิดความรุนแรงขึ้นอีกหรือไม่อย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะมาวิเคราะห์กันถึงเรื่องนี้นะครับจะพูดคุยกับอาจารย์จรัญ มลูลีนนะครับเป็นนักวิชาการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในคณะรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
ปีพุทธศักราช 2556 ถือเป็นปีมหามงคลที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยทั่วประเทศ จะได้ร่วมงานฉลองพระชนษา 100 ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก 3 ตุลาคม 2556 ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย ร่วมชมนิทรรศการและกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ประดับธงตราสัญลักษณ์งานฉลองพระชนษา 100 ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อถวายสักการะแด่พระองค์ โดยพร้อมเพรียงกัน ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2556
11 กรกฎาคม 2556 นี้ ครบรอบ 25 ปี สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในการทำหน้าที่สื่อมวลชนของชาติ เสริมสร้างสาระความรู้เพื่อการพัฒนาประเทศสู่สากล 25 ปี NBT ทีวีเพื่อสาธารณะ สื่อสาระสู่สังคม
ก็ไปอยู่ตอนตี 5บางวัน
อนาคตทางการเมืองของอียิปต์จะเป็นอย่างไรหลังจากที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้นได้มีการโค่นล้มอำนาจของอดีตประธานาธิบดีเมอร์ซี่นะครับรายการฟันธงคืนนี้จะวิเคราะห์กันถึงเรื่องนี้นะครับจะพูดคุยกับอาจารย์จรัญ มลูลีนนะครับเป็นนักวิชาการด้านมุสลิมด้วยในขณะเดียวกันเป็นนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์ฮะท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับท่านผู้ชมคิดอย่างไรกับการทำรัฐประหารในอียิปต์นะครับคิดว่าเป็นการทำรัฐประหารเพื่อจะนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยได้หรือไม่หรือจริงหรือไม่นะครับ02 275 4225 ในทัศนะของอาจารย์อาจารย์คิดว่า นี่คือการทำรัฐประหารเพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยตามความต้องการของประชาชนหรืออาจารย์มองการทำรัฐประหารในอียิปต์ครั้งนี้อย่างไรฮะ
คือผมมองว่าการทำรัฐประหารเนี่ยเป็นการถอยหลังเข้าของ นะครับแทนที่ คนที่ได้รับการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยเต็มที่อย่าง
ครับ
คุณมุสซีเนี่ยนะฮะก็
อืม
ถือได้ว่า นำอียิปต์กลับไปสู่การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็มันไม่ใช่ตามที่พูดกันก็คือบางประเทศพยายามจะพูดว่าเป็นการทำให้อียิปต์เป็นประชาธิปไตยโดยจะมีการเลือกตั้งใหม่
อืม
แต่การเลือกตั้งใหม่นี่มันการันตีไม่ได้เหมือนกันนะครับว่ามันจะทำให้ไม่เกิดการปฏิวัติอีกนะครับหรือว่าการรัฐประหาร
ครับ อืม ครับแต่ว่าการ มีนักวิเคราะห์บางคนบอกว่าถ้ากรณีของการทำรัฐประหารที่มาจากความต้องการของประชาชนอันนี้จะเป็นข้อยกเว้นว่าไม่ใช่เป็นการทำรัฐประหารในกระแสสังคมที่เราต่อต้านกัน อันนี้
ครับคือ
อียิปต์นี่ถือว่าเป็นข้อยกเว้นไหมครับในเรื่องนี้
ผมไม่คิดว่าเป็นข้อยกเว้น
เหรอฮะ
คือมันมาจากความจริงการเลือกตั้งครั้งนี้ประธานาธิบดีนั้นได้รับเสียงเลือกตั้งประมาณ 52% นะครับ
ครับ
หรือว่า ราวๆนั้นนะฮะทีนี้ คนที่สนับสนุนก็มีเกินกว่าคนที่เป็นฝ่าย ที่ต่อต้าน ก็อยู่เล็กน้อย
อืม
ฉะนั้นนี่คือเป็นเสียงที่ประชาชนเลือกแล้วเพราะว่าไม่ได้ชนะกันมากแต่ก็ชนะในทุกระดับสสสวและก็ประธานาธิบดีก็คือ
ครับ อืม
ฝ่ายที่นิยมการเมืองแบบอิสลามเนี่ยได้รับการเลือกตั้งนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นคนที่เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใหม่ก็คือคนที่พ่ายแพ้การเลือกตั้ง
อือฮึ
แล้วก็ให้ทหารมาช่วย
อืม
นะครับซึ่งไม่ถูกต้องเพราะว่าคนที่ชนะเขาก็ได้เสียงมา
อืม
โดยถูกต้องเช่นเดียวกันแล้วก็ การบอกว่าปกครอง1ปีแล้ว ไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกินไปในแง่ที่ว่า6เดือนที่ผ่านมานั้นคุณมุสซีแกก็ยุ่งอยู่กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าทหารพยายามจะคงอำนาจไว้
ครับ อืม อืม
ปลดไปแล้ว2คน ก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าทหารไม่ค่อยยอม
ครับ
นะฮะแล้วก็ปัจจุบันคนที่มาเป็นหัวหน้านี้ก็ คล้ายๆ เป็นคนที่คุณมุสซีเนี่ยแกพยายามจะสนับสนุนขึ้นมานะครับแต่ก็มาโดนแบบนี้ซะก่อนครับ
อืม อืม อืมครับถ้าอย่างนั้นอาจารย์ การเปรียบเทียบในลักษณะที่บอกว่านี่คือการ ทำรัฐประหารเพื่อให้เกิดประชาธิปไตยในขณะที่ คนกลุ่มหนึ่งก็บอกว่านี่คือการทำรัฐประหารเพื่อรัฐประหารเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอาจารย์บอกว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหารแต่เมื่อประชาชน
ครับ
ออกมา เคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อถ้าอาจารย์ฮะ
สิ่งที่เป็นบทเรียนมาแต่ก่อนเนี่ยมันมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันก็คือ
อืม
พรรคการเมืองที่ประเทศตะวันตกไม่ชอบ ได้รับการเลือกตั้งมาโดยวิถีประชาธิปไตยอย่างกรณีของแอลจีเรีย
อืม
กรณีของผู้นำฮามาส
ครับ
ในสุดก็ถูกโค่น นะครับแล้วก็นำไปสู่ความรุนแรงอย่างเช่น ในแอลจีเรียเนี่ยเสียชีวิตไปตั้ง 250,000 คน
ครับ
คือหลังจาก ทหารมาล้มการเลือกตั้งเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือความตายของคนเพราะว่าแบ่งเป็น2กลุ่ม
อืม อือฮึ อืม
กรณีของอียิปต์นี่เห็นชัดเจน นะฮะคือหมายความว่าทันทีที่ มีการปฏิวัติเสร็จก็คนที่ต่อต้านก็ออกมา
อืม
ไม่เห็นด้วยทันทีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ที่ต่อต้านการรัฐประหารหรือว่าปฏิวัติคือตะวันตกเนี่ยพยายาม
อืม
จะเรียก คือก้ำกึ่งมากระหว่างปฏิวัติกับรัฐประหาร
อืม
ในตอนนี้เพราะว่าอาจจะ มีความรู้สึกว่าอียิปต์ น่าจะเป็นประชาธิปไตยแบบตะวันตกแต่ว่าประชาธิปไตยที่เปลี่ยนผ่านกันเนี่ยเป็นประชาธิปไตยที่มีหลักการศาสนาอยู่มาก
อืม ครับ อือฮึ
ซึ่งจะมีลักษณะไปทางคล้ายๆคลึงกับอิหร่าน
อืม
นั่นหมายความว่าหนึ่งปัญหาปาเลสไตน์ก็คงจะแก้ยากขึ้น
ครับ
ปัญหาอิสราเอลปาเลสไตน์นะครับเพราะว่า
อือฮึ
คนเหล่านี้ถือว่า ประเทศอิสราเอลเป็นประเทศผู้ยึดครองนะฮะฉะนั้นเขาก็ต่อสู้ด้วยอาวุธแบบนี้เป็นต้น
ครับ อืมครับ
รวมทั้งการดำเนินนโยบายของสหรัฐจะยากลำบากมากกว่าเดิมนะฮะ
อืมครับแต่ทีนี้ถ้ามองเหตุผลของกองทัพนะฮะหรือว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่บอกว่าทางประธานาธิบดีเมอร์ฟี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
มูซี่ ที่บอกว่าไม่สามารถแก้ปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองได้ อันนั้นมันก็เป็นทางที่มีความจำเป็นในแง่ของการต้องเข้ามาเพื่อยุติความรุนแรงยุติ ความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะสามารถเอากองทัพมาแก้ปัญหาได้ไหมครับหรือว่ามันมาจากอะไร
กองทัพนี่ก็ไม่ใช่ไม่มีบทบาทคือบทบาทที่ดีของกองทัพก็มีเหมือนกันอย่างเช่นคราวที่แล้วตอนที่โค่นฮุสนีมูบารอกเนี่ย
อือฮึ ครับ
กองทัพก็อยู่กับฮุสนีตลอดจนกระทั่งระยะหลังๆนี่เห็นว่าเอาไม่อยู่แน่
อือฮึ อืม
ก็เลยปล่อยประชาชนยึดทำเนียบ
อือฮึ
เป็นที่มาของ การ ยอมลงจากอำนาจนะอันนี้ก็เหมือนกันก็
อืม ครับ
ช่วงนั้นก็ทหารก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่ว่า
อือฮึ
ทหารนั้นคุ้นเคยกับอำนาจมานาน
อือฮึ
เพราะว่าตั้งแต่นัสเซอร์ปฏิวัติเมื่อ61ปีที่แล้ว 1952แต่ในช่วงปฏิวัติครั้งนั้นก็นำเอาความเจริญมาให้เหมือนกัน
ครับ อือฮึ
เพิ่งมาระยะหลังๆที่เห็นว่ามีการคล้ายๆว่าผูกขาดอำนาจทางการเมืองมาก
อืม
มีการเลือกตั้งแต่เป็นการเลือกตั้งที่คล้ายๆว่าวาง ยุทธศาสตร์ไว้ได้มากกว่านะครับ
อืม ครับ นั่นหมายถึงว่าเหตุผลที่ทางกองทัพเข้ามายึดอำนาจหรือการทำรัฐประหารครั้งนี้ก็ด้วยเหตุผลที่ต้องการที่จะรักษาไว้ซึ่งอำนาจของตัวเองด้วยเหมือนกันไม่ได้มาเพราะว่ากระแสความต้องการเรียกร้องจากประชาชนอย่างเดียว
ถูกต้องถูกต้อง คือระยะเวลาของการลุกฮือเนี่ยเร็วมากแค่5วัน
อือฮึ
แล้วก็ทหารก็เข้ามาเลย
อืม
แต่ที่แตกต่างจากประเทศไทย
ครับอา
อันนี้ก็พูดซะเลยว่าที่แตกต่างคือว่าทหาร
ครับ
ออกมาอย่างเปิดเผยโดยทหารได้คุยกับคุณมุสซีแล้ว
อืม
ทหารได้คุยกับฝ่ายอื่นแล้วนะฮะแล้วก็ปรากฏว่า
อือฮึ
ไม่ลงรอยกันก็คือทางฝ่ายของประธานาธิบดีก็ไม่ยอม
อืม อืม
นะฮะก็คือประกาศอย่างชัดเจนว่าให้เวลา ตกลงกันเองกี่วันกี่วันแต่การตกลงของทหารเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือทหารอยู่ฝ่าย
อา ครับ
ที่ต่อต้านรัฐบาล
อืม
อย่างเช่นทหารตำรวจไม่ได้แสดงอาการอะไรเมื่อมีการเข้าไปพัง
อืม
สำนักงานของกลุ่มพลภาพมุสลิม
ครับ
นะฮะนั่นหมายความว่าทหารก็เตรียมมาแล้ว
อือฮึ
ก่อนหน้านั้นตอนที่จะมีการใช้ระบอบประชาธิปไตยอย่างเต็มที่เนี่ยทหารก็ขัดขวาง
ครับ
อย่างเช่นการเลือกตั้งหรืออื่นนะฮะรวมทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือถ้าไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญทหารก็จะผูกขาดอำนาจมากขึ้น
อือฮึ อืม
แต่ว่าคนอื่นก็จะมองว่าคุณมุสซีเนี่ยพยายามอยากจะได้อำนาจถ้าไม่ทำแบบนั้นก็อยู่ในอำนาจไม่ได้เหมือนกัน
อืม ครับครับอันนี้คือความแตกต่างแต่ถ้าเปรียบเทียบกับการทำรัฐประหารล่าสุดในประเทศไทยเนี่ย
ครับอันนี้ก็คือ
อะไรคือความเหมือน ด้วยครับอาจารย์
ความเหมือนก็คือ ที่แตกต่างที่เห็นชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าของเขา เข้ามาโดยเปิดเผยของเรานี่เราไม่ทันได้ตั้งตัวก็มีการนะฮะแล้วการตอบโต้ของประชาชน
อา อาครับ
ก็แตกต่างกันก็คือว่าประชาชนอาจจะตั้งตัวไม่ทันกรณีของไทย
ครับ อืม อือฮึ
นะฮะหรือว่าบางคนอาจจะชื่นชมในตอนต้นแล้วตอนหลังมาต่อต้านหรือว่ามีการต่อต้านในตอนหลังอะไรแบบนี้นะก็คือสิ่งที่
อืม อืม ครับ
เห็นอย่างชัดเจนแต่ว่า
ครับ
อย่างไรก็ตาม ถ้าเปรียบอิทธิพลของทหารอิทธิพลของทหารของอียิปต์นั้น อยู่ในอำนาจมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องจะอยู่กับใครก็แล้วแต่ครับ
อา ครับ อืมครับแต่ว่าเหตุผลอันหนึ่งที่ดูเหมือนจะใกล้เคียงกันก็คือต้องการที่จะเข้ามายุติความสูญเสีย ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็เห็นว่ามันอาจจะนำมาซึ่งความวุ่นวายอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นทหารก็จึงมีความจำเป็นเข้ามาอันนั้นจะเป็นเหตุผลและดูจะเป็นคล้ายๆกับว่าเมื่อเป็นการทำตามความต้องการหรือกระแสเรียกร้องของประชาชนอันนั้นจะมีความเหมือนกับการรัฐประหารในประเทศไทยไหมครับ
ครับ ครับ ครับคือเวลาทำเนี่ยก็บอกว่า เป็นคล้ายๆสิ่งที่ประชาชนต้องการแต่เวลาเดียวกันก็มีประชาชนที่ไม่เห็นด้วยแบบนั้น
อา อืม
ทหารเข้ามาก็ มีข้อที่บอกว่าต้องทำตามหลักแบบนี้แบบนี้เพื่อให้บ้านเมืองกลับมาสงบ
ครับ อืมๆ
แต่ว่ามันมีคำถามว่าที่ใดบ้างที่ทหารเข้ามาแล้วมันสงบเป็นจริงๆนะฮะหรือว่ามันทำให้เกิดบรรยากาศที่ทำให้การเมืองดีขึ้นนะครับ
อือฮึ ครับ อาครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นท่าทีของนานาประเทศโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอื่นเนี่ย มีท่าทีที่ยังคงสนับสนุนหรือต่อต้านกับการทำรัฐประหารในครั้งนี้อย่างไร
ตามหลักถ้าเอากันตามหลักของสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งทุ่ม
คือต้องต่อต้าน
กว่าจำนวนหลายพันล้าน
ครับ
กับอียิปต์เนี่ยฮะรองจากอิสราเอลเนี่ย
ครับ
ถ้ามีการรัฐประหารแบบนี้ต้องยุติการให้
ความช่วยเหลือ
ความช่วยเหลือทางทหารแต่กรณีนี้เป็นกรณียกเว้น
อืม อา
ก็คือยังไม่เห็นอะไรอย่างชัดเจน
ครับ
นะครับทุกคนก็จะดูว่า ในสุดตะวันตกเนี่ยมองแบบไหนกันแน่
อา
นะฮะ
ตกลงตะวันตกมองแบบไหนอาจารย์ครับ
คือเท่าที่เห็นเนี่ย
คือเป็นข้อยกเว้นเหรอ <chuckles>
ไม่มีการประณามการลุกฮือครั้งนี้อย่างชัดเจน
อืม ครับ
ที่ออกมาชัดๆเลยว่าไม่ถูกต้องอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น
อือฮึ
ทั้งจาก EU ทั้งจากสหรัฐทั้งจากพันธมิตรเนี่ย
อือฮึ
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง แนวโน้มของคุณมุสซีอย่างที่เห็นก็คือว่าตอนได้อำนาจมาเนี่ยเดินทางไปชุมในอิหร่าน
อืม อืม
ยอมให้เรือรบของอิหร่านเข้ามาประจำอยู่แบบนี้
ครับ อือฮึ
ซึ่งก็หมายความว่า คู่ ของการคล้ายๆว่าการเข้ากันได้กับอิหร่านนั้นมีมากกว่า
อ๋อครับ
นะนี่อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่ารัฐบาลอื่นน่าจะดีกว่าหรือไม่
อืม
นะครับถ้าเป็นไปได้ในระยะยาว
อือฮึ อืม
แล้วการผนึกกำลังของพรภาพมุสลิมเนี่ยทำให้ ภูมิทัศน์ทางการเมืองเปลี่ยนไป
อือฮึ
หลังจากพรภาพมุสลิมเนี่ยเข้ามาในอำนาจ ในจอร์แดนก็กลุ่มเหล่านี้ชนะอีกตุนิเซียกลุ่มเหล่านี้ชนะอีก
ครับ
ที่ไหนที่มีการเลือกตั้งเนี่ยปรากฏว่า
อ๋อ
แล้วคนที่ไม่เข้าใจก็จะบอกว่าถ้าอิสลามเข้ามาเนี่ยจะเป็นการไม่ใช่ไม่ให้อำนาจคนอื่น
ครับ
ไม่ให้อะไรผูกขาดอะไรแบบนี้แต่ความจริงก็ไม่ใช่นะฮะเพราะว่า
อืม อืม
ลักษณะที่เราเห็นประสบความสำเร็จก็คือในอย่างในตุรกีตอนนี้
ครับ
ตุรกีที่ได้ชนะมานี่ก็พรรคศาสนา
อืม
นะฮะพรรคศาสนาแต่พยายามให้มันคลี่คลายโดยใช้ประชาธิปไตยให้มากหน่อยนะครับในเวลาเดียวกัน
อืม อืมครับ
แล้วก็ได้รับการเลือกตั้งมา
ครับ
3 สมัย
อือฮึ
จนสามารถลดอำนาจทางทหารได้
อืม
และประสบความสำเร็จอาจจะมีเดินขบวนบ้างแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของ
ครับ ครับ
คล้ายๆการประท้วงทางการเมืองแต่เป็นเรื่องของความไม่พอใจเรื่องของจัดการสถานที่
อืม ครับ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์วิเคราะห์อนาคต ของการเมืองในอียิปต์นับจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรฮะถ้าหากว่ายังคง
คือการเมืองในอียิปต์ขณะนี้มันมีการปะทะกัน
อือฮึ
นะฮะแล้วฝ่ายทหารก็พยายามจะบอกว่ากลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มติดอาวุธผู้ก่อการร้ายอะไรแบบนี้ทั้งที่
ครับ
วันสองวันนั้นเขายังเป็นคู่ต่อสู้ที่
อืม
คล้ายๆเขาไม่เห็นด้วยกับกลุ่มที่ยึดอำนาจนะฮะก็กลายเป็นหนึ่งสองการจับกลุ่มคนเหล่านั้นไปมากอะไรเนี่ย
ครับ อือฮึ
ทำให้ ถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ย ฝ่ายนี้ก็จะหมดสิทธิ์ลง
อืม
นะถ้าผมมอง
ครับ
การเลือกตั้งที่มีขึ้นก็คือเป็นการเลือกตั้งของคนที่ทหารเลือกแล้ว
อืม
ขึ้นมาสู่อำนาจก็ให้เห็นว่าเป็นรัฐบาลพลเรือนหน่อย
ครับ อือฮึ
แต่ทหารมีอำนาจแม้แต่คนที่เลือกมาประธานศาลสูงสุดนี้ก็เป็นคนที่ไม่เคยมีใครรู้จักเท่าไหร่
ครับ
เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเมื่อไม่นาน
อือฮึ
แล้วก็คิดว่าทหารคงคิดว่าคุมได้มากกว่า
อือฮึ
จึงได้เลือกคนแบบนี้มา
อืมครับ
ในขณะที่ในส่วนของประธานนายกรัฐมนตรีนั้นอันวาราเดก็ถูกตัดออกไปแล้วในตอนหลัง
อืม ครับ
นะครับ
ครับทีนี้ถ้าวิเคราะห์ของท่าทีของสหรัฐเองคิดว่าสุดท้าย ตอนนี้ยังอาจจะยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดมาสนับสนุนขึ้นมาเนี่ยมันจะ ภูมิทัศน์ทางการเมืองในมุมมองของสหรัฐจะเปลี่ยนไปอย่างไร
ครับ ครับคือ สหรัฐ เองซึ่งหมดเงินไปเยอะกับจอร์แดนกับอียิปต์เนี่ยในการที่จะให้คล้ายๆทำให้บรรยากาศความสงบในตะวันออกกลางเกิดขึ้นหรือว่ามีความสัมพันธ์กับอิสราเอลเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องคิดมากเหมือนกันกรณีนี้นะฮะเพราะว่า
ครับ อืม
ก็ต้องดูว่ามวลชนสองฝั่งเนี่ยมันใกล้เคียงกันก้ำกึ่งกันการที่จะเทน้ำหนักไปอีกฝั่งหนึ่งก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะขึ้นมาต่อต้าน
ครับ อืม
อันนี้ก็จะยากลำบากในการดำเนินนโยบาย
อืม
ที่ผ่านมานั้นสหรัฐ ลดความเกี่ยวข้องไปพอสมควรแล้ว
ครับ
ในช่วงการปกครองในรอบ1 ปีมาเนี่ย
อืม
ก็คือไม่ได้ตัดขาดแต่ก็มองดูอยู่ห่างเป็นต้นครับ
ครับ อืมครับ ถ้าเกิดมีถ้ามีการเลือกตั้งหรือว่าอาจจะมีรัฐบาลชั่วคราวขึ้นมาอาจารย์เชื่อว่าผู้นำกองทัพ จะเข้ามา มีอำนาจอยู่ต่อไหมครับในรัฐบาลต่อไปเป็นความประสงค์ของกองทัพของอียิปต์ไหมฮะ
ครับก็ ที่ผ่านมานี้ทันทีที่เขาให้ดูแลการเลือกตั้งหรือว่ารักษาการนั้นทหารก็พยายามแสดงเต็มที่เลยนะฮะในหลายๆด้านซึ่งเป็นอุปสรรคกับการดำเนินนโยบายของรัฐบาลพลเรือนเป็นอย่างยิ่งที่ผ่านมา
อ๋อครับ อืม
นะฮะงั้นทหารนี้ก็สำหรับผมคิดว่าเมื่อมีโอกาสก็เลยถือโอกาสนี้เข้ามาซะเลย
อืม ครับแสดงว่านับจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งกองทัพของอียิปต์ก็จะพยายามที่จะปูให้ตัวเองมีอำนาจทางการเมืองต่อไปโดยที่ไม่
นะครับ ครับหรืออย่างน้อยมีบทบาทอยู่ใน
โดยที่ว่าไม่ลงง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของทั่วไป
ครับครับ ครับครับ
อาจารย์ถ้าอย่างนั้นฮะอาจารย์ในลักษณะของประชาชนที่เลือกตั้งรัฐบาลเข้ามา เมื่อเลือกตั้งมาแล้ว เกิดความคับข้องใจไม่พอใจต่อรัฐบาลที่เลือกเข้ามาเนี่ย มันจะมีทางออกไหนไหมครับที่จะไม่นำเอากองทัพมาทำรัฐประหารหรืออาจจะมีทางเลือกให้กับประชาชนที่อาจจะไม่มีความ พอใจหรือไม่พอใจรัฐบาลเนี่ยจะมีทางออกอย่างไร
กรณีของอียิปต์เนี่ยตอนนี้ทางฝ่ายของผู้ ที่ถูก ทำรัฐประหารเนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้นานาชาติเนี่ยเข้ามา ดูแลหรือหาทางทำให้
อืม
คล้ายๆมีบรรยากาศที่จะทำให้พวกเขาได้มีโอกาสกลับมาอะไรอีกได้นะครับเวลาเดียวกันกลุ่มของตัวเองก็เรียกร้องให้คืนอำนาจ
ครับ อือฮึ
แต่ภาคปฏิบัติคงทำได้ยากนะครับทีนี้
ครับ
สิ่งที่ จะเห็นต่อไปขณะนี้ก็คือการปะทะของสองฝ่าย
อืม
ซึ่งถ้าเราติดตามข่าวก็แรงขึ้นแรงขึ้นทุกวัน
ครับ
นะฮะแล้วทหารก็บอกพยายามอย่างยิ่งที่จะคล้ายๆรักษาสถานภาพก็คือไม่อยากให้เหตุการณ์ลาม
ครับ
ครับแต่ว่าผู้ต่อต้านก็ ประกาศยอมตายแบบนี้เป็นต้นทำให้ ไม่เห็นหนทางที่
อืม
ชัดเจน นะฮะว่าในที่สุดแล้วจะเป็นอย่างไรหรือจะกลายเป็น ซีเรีย
อืม
แหล่งที่สองนะฮะอันนี้ยิ่งน่ากลัวใหญ่เลยเพราะว่ามันหมายถึงความตายของผู้คนจำนวนมากนะครับทั้งที่ประเทศเพิ่งเปลี่ยนผ่าน
ครับ ครับ อาครับ <coughs> ครับ
ใครๆภูมิใจกับอาหรับสปริงนะครับ
อืมครับทีนี้ทางออกของประชาชนที่อาจจะไม่พอใจรัฐบาลที่ตัวเองเลือกตั้งเข้ามามันมีทางเลือกไหมครับมันมีทางเลือกให้สักกี่ทางที่จะบอกว่า เราไม่พอใจรัฐบาลที่เลือกตั้งหรือมาจากการเลือกตั้ง มันจะมี
วิธีการที่มีการนำเสนอกันมากก็คือว่าทำไมไม่ไปถกเถียงกันในสภา นะฮะถ้าว่ามีประเด็นไหนที่ไม่พอใจก็มีการพูดคุยมีการพยายามหาทาง
อา ครับ
นะฮะแต่ว่านี่ไม่ใช่เลยก็คือ
อา
มาใช้การเมืองที่ใช้ท้องถนนเป็นหลัก
อืมแต่ถ้าเกิดการถกเถียงในสภาไม่บรรลุผลแล้วยังไงต่อ
ไม่ประสบความสำเร็จ ในกรณีของอียิปต์เนี่ยผมเองก็มองว่า เอ๊ะสันนิบาตอาหรับจะเข้ามาช่วยได้หรือไม่
อืม
จะแก้ไขได้หรือไม่และประเทศในตะวันออกกลางตอนนี้ก็แยกกันนะฮะ
ครับ
เราเห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ซาอุดิอาระเบียเห็นด้วยกับฝ่าย คัดค้านรัฐบาล
อือฮึ
นะฮะ แต่ก่อนนั้น ผู้นำอียิปต์คนก่อนนั้นก็ เห็นด้วยกับฝ่ายต่อต้านซีเรีย
ครับ
นะฮะคือตอนนี้มาเดินกับตัวเองก็รู้สึกว่าในกรณีนี้ก็มีความสับสนกันอยู่พอสมควร
อืม ครับครับส่วนว่าความพยายาม ในภาวะที่ประชาชนไม่พอใจรัฐบาลเนี่ยการพยายามจะดึงกองทัพมาแก้ปัญหาเนี่ย ในรูปแบบแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่ออีกไหมครับไม่ว่าจะในประเทศไหนก็ตามที่ประชาชนไม่พอใจรัฐบาลตัวเอง
คือ ครับผมกำลังคิดดูว่าถ้ามีการเลือกตั้งภายใน6 เดือนเนี่ย
ครับ
แล้วมี การให้ประชาชนมาลงคะแนนเนี่ย
อือฮึ
คิดว่า ถ้าฝ่ายใดชนะอีกฝ่ายหนึ่งก็จะต่อต้านอยู่ดี
อืม
อันนี้ก็จะแก้ได้ยากมากขึ้นนอกจากมีการเตรียมการไว้ตั้งแต่ต้นว่า
ครับ
จะแก้ไขอย่างไร
อือฮึ
โดยใช้องค์กรใดเข้ามานานาชาติหรืออื่นๆนะครับ
อืมครับ
ซึ่งอาหรับเองเขาก็มีสันนิบาตอาหรับที่คิดว่า
อืมเข้ามาแก้ปัญหาได้
ใช้ได้ OIC อะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
เท่าที่ดูกรณีของซีเรียเนี่ยก็ยังไม่เห็นหนทางใดๆเพียงแต่ว่าเกิดการแตกแยกออกเป็นฝ่าย
คิดว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในอียิปต์จะเป็นข้ออ้างของ กองทัพในประเทศอื่นๆได้ไหมครับในอนาคตว่าประชาชนต้องการให้ทหารเข้ามาแก้ปัญหาก็เลยต้องทำการรัฐประหาร
ครับคราวนี้ก็มี
จะถูกใช้ในอนาคตไหมครับ
ขณะนี้ มีคำถามว่า ตัวอย่างของอียิปต์เนี่ยมันจะไปเกิดในตุนิเซียอีกหรือไม่เพราะว่าตุนิเซียก็พรรค
เออ
นิยมศาสนาชนะแบบนี้ฉะนั้นกลุ่มที่
ครับ
เป็นอันดับที่3ที่4อะไรที่
อือฮึ
จะลุกแบบนี้ไหมประเทศอื่นจะลุกแบบนี้นะจะเป็นตัวอย่างไหม
อืม ครับ
อันนี้ก็ต้องดูว่า1บทเรียนจากอียิปต์เนี่ย
อือฮึ
อาจจะเป็นทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยตื่นตัวมากขึ้นว่าต้องระวังเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้น
อืม ครับ
นะฮะหรือว่าเป็นตัวอย่างปลุกให้ มีการลุกฮือก็นี้ก็ต้องดูครับ
อืม แม้แต่ประเทศไทยเองจะเป็น <chuckles> แบบอย่างหรือว่าเราเป็นแบบอย่างเขาหรือเขามาเป็นแบบอย่างเรา
ใช่อันนี้เป็นคำถามที่นักเขียนฝรั่งก็เอาไปเขียนเยอะว่า
อาใช่เปรียบเทียบกันเยอะ
เปรียบเทียบกับไทยแล้วเป็นยังไงเขาพยายามพูดถึงเหตุผลอื่นๆนะ
ครับ
บางคนบอกเปรียบเทียบได้บางคนบอกเปรียบเทียบไม่ได้แต่ผมว่าเปรียบเทียบได้
อา
เพราะว่าเราเห็นทั้งความเหมือนและความต่าง
ครับครับ
การตอบโต้ของประชาชนการ
อืม
ที่ประชาชนเห็นด้วยการประชาชนไม่เห็นด้วยนะฮะ
ครับ
และในที่สุดก็ของเราก็จัดให้มีการเลือกตั้ง
อาแต่
แต่ว่าที่แน่ชัดก็คือว่าสองกลุ่มที่มีความคิดแตกต่างกันนั้นก็ยังคงแตกต่างกันอยู่ถึงปัจจุบัน
ใช่ครับแล้วก็ความรุนแรงก็อาจจะเกิดขึ้นอีกมีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดความรุนแรงขึ้นอีกมีการเสนอความเห็นมาไม่น้อยเหมือนกันนะครับคำถามหนึ่งก็บอกว่าการรัฐประหารหรือการปฏิวัติในอียิปต์นั้นเนี่ยสหรัฐเอง
ใช่ฮะ ทำนองครับ
มีการหนุนหลังกองทัพไหมครับหรือว่ากองทัพของอียิปต์ไหมฮะ
อันนี้ก็ หลายๆฝ่ายก็ คิดว่า
ครับ
บางคนจำนวนมากเชื่อว่าสหรัฐมีส่วนร่วมอยู่ด้วย
อืม
อันนี้คือคนจำนวนมากนะฮะแต่ว่าความจริงนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปสรุปได้เนื่องจากว่า
ครับ
มันไม่มีหลักฐานอะไรที่แสดงให้เห็นนะครับแต่ว่า
อืม
โอกาสที่ ต่างชาติจะเข้ามามีส่วนร่วมนั้นน่าจะมีอยู่
อืม
เท่าที่เกิดเหตุในทั้งลิเบียซีเรีย
ครับ
และอียิปต์เนี่ยปรากฏว่า มือจากภายนอกเข้ามามีบทบาททั้งสิ้นครับ
อืมครับเมื่อกี้เราก็ได้อาจารย์ก็ได้ตอบไปแล้วนะครับการทำรัฐประหารในอียิปต์จะถูกเป็นการนำไปใช้เป็นแบบอย่างในประเทศอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็อาจารย์ก็ได้ตามไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของการทำรัฐประหารจะ อ้างอิงยังไงก็อ้างไม่ขึ้นเพราะว่าเรื่องของประชาธิปไตยมันเป็นอำนาจของประชาชนการกล่าวเช่นนี้เป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นเองซึ่งไม่เกิดผลดีนะครับก็คือการทำรัฐประหารเพื่อประชาธิปไตยที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับครับอันนี้ผมเห็นด้วย ครับครับ
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับรวมทั้งเรื่องของการที่จะให้ประชาชนมีความเข้าใจในเรื่องของว่าเรื่องการทำรัฐประหารนั้นคืออะไรแล้วก็ประชาธิปไตยนั้นคืออะไรอาจารย์สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจารย์คิดว่า บทเรียนที่จะเกิดขึ้นกับโลกอาหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดในการทำรัฐประหารที่อียิปต์เนี่ย มันจะเป็นทิศทางไปในทางไหนอย่างไรกับการเมือง ในตะวันออกกลางหรือแม้แต่ในเรื่องของอียิปต์เอง
ครับตะวันออกกลางในระยะหลังนี้ก็คือว่า หักปากกาเซียนไปเยอะเหมือนกันคือคนคิดว่า
ครับ
หลังจากอาหรับสปริงเนี่ยจะเป็นประชาธิปไตยแบบตะวันตก
อืม
แต่ความเป็นจริงแล้ว <coughs> เป็นการผสมผสานกัน แล้วกลุ่มที่นิยมอิสลามก็ขึ้นมา
อืม
ในหลายๆประเทศนะฮะแต่ว่าสำหรับคนอื่นดูแล้วมันไม่คุ้นเคย
อืมอืม อืม
นะแต่ สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ในอียิปต์เนี่ย บางประเทศอาจจะมองว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบอียิปต์นี่จะดีหรือไม่
อืม
นั่นก็คือว่าฝ่ายที่เป็นแนว นิยมทางโลกมากกว่าทางศาสนาเนี่ย
อืม ครับ
ขึ้นมาเรียกร้องการปกครองอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศที่ มีชัยชนะอยู่ในแนวทางที่เช่นเดียวกับมุสลิมเนี่ย
ครับ
จะท้อถอยผมคิดว่าเขาคงดำเนินนโยบายต่อไปแต่ก็ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น
อืม อืม
นะครับว่าการนำศาสนามาใช้นั้นต้องให้สิทธิของประชาชนนั้น
อืม
คงอยู่มากๆด้วยนะครับงั้นมิฉะนั้นก็จะเกิดการลุกฮือไม่สิ้นสุดครับ
อืม ครับ ใช่ครับใช่ครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
นี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์จรัญ มลูลินผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ